คาเวียร์สีเขียว พอได้ยินชื่อนี้แล้วนึกถึงอะไรกันครับ ฟังดูหรูหรามากๆเลยเนาะ แต่เชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือสุดยอดอาหารที่ซ่อนพลังมหาศาลเอาไว้ แล้ววันนี้แหละเราจะมาไขความลับของมันกัน ลองนึกภาพตามนะครับ จะเป็นยังไงถ้าอนาคตของโปรตีนที่ยั่งยืนเนี่ยมันดันมีขนาดเล็กจิ๋ว เล็กกว่าเมล็ดข้าวซะอีก เอ๊ะมันจะเป็นไปได้เหรอ และนี่เลยครับพระเอกของเราในวันนี้ ไข่ผำหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์เท่ๆ ก็คือ wolffia arisa เห็นเล็กๆ แบบนี้นะครับ ไม่ใช่แค่พืชธรรมดาธรรมดานะ แต่เป็นถึงพืชดอกที่เล็กที่สุดในโลกเลยทีเดียว
เอาละครับ มาดูกันให้ชัดๆ เลยดีกว่าว่า เจ้าเม็ดเล็ก ๆ สีเขียวๆ ที่เราเห็นอยู่นี่ มันคืออะไรกันแน่
ผมว่านะ ถ้าใครอยู่ทางภาคเหนือ หรือภาคอีสานของบ้านเราเนี่ย อาจจะร้องอ๋อเลย เพราะน่าจะคุ้นเคยกับเจ้าเม็ดสีเขียวๆนี้เป็นอย่างดีเลยแหละครับ ไข่ผำเนี่ย หรือบางทีก็เรียกว่า water mill มันเป็นพืชน้ำเล็กๆ ที่ชอบลอยตัวอยู่บนผิวน้ำนิ่งๆอะครับ แต่อย่าให้ขนาดที่เห็นเนี่ยหลอกเราได้นะครับ บอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วของจริง เพราะภายใต้สีเขียวๆนั่นน่ะมันซ่อนพลังทางโภชนาการที่แบบ โอ้โห ยิ่งใหญ่เกินตัวไปมากเลยล่ะครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ ฟังไม่ผิด สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือปริมาณโปรตีนที่อัดแน่นอยู่ในไข่ผำเมื่อเทียบกับน้ำหนักแห้งของมันนะ คือมันสูงแบบไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับ
อ่ะ ถ้ายังไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยวเราลองเอามาเทียบกันให้ดูจะๆเลยดีกว่า โปรตีนในไข่ผำเนี่ยไม่ใช่แค่สูงธรรมดานะครับ แต่มันสูงกว่าโปรตีนในเนื้อสัตว์ หรือแม้กระทั่งในถั่วเหลืองที่เราว่าโปรตีนสูงๆแล้วเนี่ย สูงกว่าไปอีก
ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น นอกจากโปรตีนจะสูงปรีแล้วนะ ในไข่ผำยังอัดแน่นไปด้วยสารอาหารอื่นๆ อีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A สารต้านอนุมูลอิสระ แคลเซียมธาตุเหล็ก และที่พีคสุดๆ เลยนะ คือมันมีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายเราเนี่ย ครบทุกชนิด
พอฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนคงเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า เออ ในเมื่อมันดีขนาดนี้ แล้วทำไมเราไม่ค่อยเห็นมันถูกเอามาใช้ประโยชน์กันอย่างแพร่หลายล่ะ นั่นแหละครับ เพราะมันมีความท้าทายสำคัญบางอย่างซ่อนอยู่
จะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเป็นสุดยอดอาหารที่เกือบจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับ แต่มันก็มีแต่ครับ มันมีจุดอ่อนที่สำคัญมากๆอยู่ข้อหนึ่ง
ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ คือผนังเซลล์ของมันเนี่ยมันบางมากๆเลยทำให้ไข่ผำสดๆเนี่ยมันช้ำง่ายเสียหายง่ายสุดๆ นึกภาพตามนะครับ แค่เราเก็บในอุณหภูมิที่ไม่พอดีแป๊บเดียว เละเลยครับ เน่าเสียง่ายมาก แล้วนี่แหละคืออุปสรรคชิ้นใหญ่เลย ที่ขวางทางเจ้าซูเปอร์ฟู้ดตัวนี้ สรุปง่ายๆเลยก็คือ เรามีของดีสุดๆอยู่ในมือ แต่กลับเก็บมันไว้ได้ไม่นาน เนี่ยแหละครับคือโจทย์ข้อใหญ่เลยที่นักวิทยาศาสตร์ต้องมาขบคิดกัน
และแน่นอนครับ มันก็นำเรามาสู่ภารกิจสำคัญของเหล่านักวิจัย ที่จะต้องหาวิธีจะทำยังไงดีที่จะเก็บรักษาคุณค่าของไข่ผำพวกนี้ เอาไว้ให้ได้นานที่สุด
คำถามมันก็คือ และนักวิทยาศาสตร์จะหาวิธีเก็บกักคุณประโยชน์ของมันไว้ยังไง ก่อนที่มันจะสลายหายไป จะทำยังไงให้เราใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่ โดยไม่ต้องมานั่งกังวลว่ามันจะเน่าเสีย
และคำตอบก็ออกมาแล้วครับ นั่นก็คือ การแปรรูปให้มันกลายเป็นผงนั่นเอง กระบวนการก็ไม่ซับซ้อนนะครับ เริ่มจากเอาไปล้างให้สะอาดเอี่ยมก่อนเลย จากนั้นก็เอาไปลวกในน้ำร้อนแป๊บเดียวนะ เพื่อหยุดเอนไซม์ที่ทำให้มันเน่าเสีย พอเสร็จแล้วก็เอาไปอบแห้งเพื่อไล่ความชื้นออกให้หมด และสุดท้ายก็เอามาบดครับ บดให้มันเป็นผงละเอียดละเอียดที่พร้อมจะเอาไปใช้ได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนจุดที่น่าสนใจที่สุดมันอยู่ตรงนี้ครับพอนักวิจัยเขาค้นพบว่าอุณหภูมิที่ใช้ในการอบแห้งเนี่ยมันส่งผลมากๆเลยนะ คือถ้าใช้อุณหภูมิต่ำๆอย่าง สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียสเนี่ย เราจะได้ผงไข่ผำที่สีเขียวสวยสดเลย แถมยังเก็บคุณค่าทางอาหารไว้ได้ดีมากๆด้วย แต่ถ้าใช้ไฟแรงขึ้นไปอีก อุณหภูมิสูงกว่า หกสิบ องศาเซลเซียสเนี่ย ผงมันจะแห้งเร็วกว่าก็จริง แต่สีก็จะคล้ำลงเป็นสีน้ำตาลอมเขียว แล้วสารอาหารบางอย่างก็จะหายไปด้วย มันเป็นเหมือนข้อแลกเปลี่ยนนะครับ และนี่แหละครับ คือผลลัพธ์ที่ได้ ผงไข่ผำที่ยังคงคุณค่าทางโภชนาการไว้ได้แบบเต็มๆ แถมยังเก็บได้นานขึ้นมาก พร้อมแล้วที่จะกลายเป็นวัตถุดิบใหม่ในวงการอาหาร แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเอาผงสุดยอดนี่ไปทำอะไรได้บ้างละ บอกเลยว่าคำตอบเนี่ยมันใกล้ตัวกว่าที่หลายคนคิดมากๆเลยครับ เพราะอนาคตของมันอยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวนี่เอง ใช่แล้วครับ นักวิจัยเขาได้ลองเอาผงไข่ผำที่ว่าเนี่ยไปผสมลงในแป้งทำเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เส้นก๋วยเตี๋ยวเวอร์ชันอัปเกรด ที่อุดมไปด้วยสารอาหารจากไข่ผำและถ้าสังเกตดีๆนะครับ จะเห็นเลยว่าสีของเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามอุณหภูมิที่ใช้อบผงไข่ผำจริง ๆ ด้วย ซึ่งมันก็เป็นการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า เฮ้ย แนวคิดนี้มันทำได้จริงนะ แล้วมันยังเปิดโอกาสให้เราสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อาหารใหม่ๆ ได้อีกเยอะแยะเลย หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ งานวิจัยชิ้นนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เราสามารถดึงเอาพลังของไข่ผำเนี่ยมาเสริมคุณค่าให้กับอาหารหลักที่คนกินกันทุกวันอย่างเส้นก๋วยเตี๋ยวได้สำเร็จจริง ๆ เปลี่ยนอาหารธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงขึ้นได้เลย เรื่องราวทั้งหมดของไข่ผำในวันนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่า หรือบางทีกุญแจสำคัญที่จะช่วยหล่อเลี้ยงอนาคตของพวกเราทุกคน อาจจะซ่อนอยู่ในพืชขนาดจิ๋วๆที่ถูกหลงลืมมาตลอดก็เป็นได้